สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ร่วม ต้นผ้าป่านะครับ ของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยและพร้อมแฟนคลับนะครับผมตอนนี้มารวบรวม ตั้งไว้ หน้าบารมีพิธีนะครับผม มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสักขีพยานเพื่อจะนับเงิน รวบรวมไปให้ทาง ทางวัดนะครับเพื่อรวม ร่วมซื้อที่ดินถวายวัดบ้านโนนสะแบงนะครับผมอำเภอกันทรวิชัยนะครับผมอาพี่น้อง ย่างหลายเลยพี่น้อง ตอนนี้ทางยอด ที่
ต่อไปเป็นสาย
แฟนคลับแฟนเพลงหรือว่า
สาย
ผู้มีใจใส่ศรัทธาร่วมบริจาคให้
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
ล้านกว่าแล้วพี่น้องนะครับผมอา
โมทนาสาธุด้วยครับ
ตอนนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม มีสายบุญนะครับผมสายของบ่าวนนท์นะครับผมบ่าวนนท์แล้วก็ แฟนคลับนะครับผมแมนวัชระผ้าป่าบ้านเอบีนะครับผม นะครับผม มีสายต่างๆนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม บ้านฮัก แอล เอ็น นะครับผม อของ มากหน้าหลายตาครับพี่น้อง ครับ บ้าน เอ บี โอ้ติดสงสัยซีเมนต้นของหัวหน้านี่ครับ อันใบม่วงๆนี่ครับ ครับผม ตอนนี้แห่ว่าท่านแล้วเด้อพี่น้อง แห่ต้นเงินนี่แห่มาหอดก่อนแล้วแต่ว่า อ่า ทางรถแห่ กองเหย้าบ่คืออย่างนั้น <laughs> กำลังมวนกบเทียบอยู่นะครับ อ่าขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะครับที่ร่วม ทำบุญด้วยนะครับผมร่วม อ่า <laughs> ที่ว่าจะได้แล้วมันตื่นตันนะครับพี่น้อง
เหรียญ
มื้อนี้มันเป็นมื้อดีนะครับมื้อสันวันดี
หกพัน แปดสิบหกบาท อนุโมทนาสาธุด้วยครับ ต่อไปเป็นของคุณพ่อบุญเฮง
ของผม แมนวัชระพร้อมแฟนคลับนะครับ
ยอดหนึ่งพัน
ยอด
ร้อย
แปดพันสองร้อย บาทนะครับผม
ด้วยนะครับ
อนุโมสาธุด้วยนะครับ ของคนอื่นก็ได้หลายอยู่นะครับผมเลิมชัยแนนวัญพร แอล เอ็น นะครับผมบ้าน วี พี ก็มีนะครับผม อ่าหลายๆท่านนะครับผมเมื่อนี้เออเมื่อนี้เป็นมือสันวันดี มาเด้อพี่น้องมาปิดวงอ่าใจเกินร้อยนะครับผม เมื่อนี้อยู่บ้านโนนสะแบงนะครับผม วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ บัตร หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็วันนี้ชมฟรีนะครับผม เนื่องในวันเกิดหัวหน้าบอยสิริชัยวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับผม วันนี้งานวันเกิดหัวหน้าบอยสิริชัยเด้อมาร่วมงานวันเกิดหัวหน้าบอยพร้อมครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ มาเด้อสายหมอสายมวล